สวัสดีค่ะอิฐบล็อกนาโนนะคะ ที่วันนี้เราจะทำการผลิตกันนะคะ จะเป็นคอนกรีตที่มีเดือยเขี้ยวรอบตัวรูกวงตรงกลางแบบนี้นะคะ ผนังหนาถึง 1 นิ้ว นะคะ สามารถเจาะรูแขวนของได้เป็นคอนกรีตล้วน ที่ไม่ง้อปูนก่อปูนฉาบและไม้แบบเลยนะคะ ตัวเขาก่อขึ้นมาเป็นไม้แบบให้เราแทงเหล็กก่อคอนกรีตเข้าไปได้เลยนะคะ เป็นเสาคานในตัว หรือจะสามารถก่อครบวงนะคะ ให้เป็นผนังก็จะได้ผนังเบิ้ล2ชั้น บ้านเย็นเป็นกระติกน้ำและเป็นผนังรับแรงนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยม อิฐ1ก้อนสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 15 ตันนะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้ามานะคะ เพื่อดูขอผลทดสอบได้นะคะ หรือมาเยี่ยมชมที่โรงงานของเราสุพรรณบุรีนาโนเฮาส์นะคะ เพื่อมาชมอิฐของจริงและบ้านตัวอย่างที่เราเปิดให้ชมนะคะ จะมีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดห้องแถวให้เช่านะคะ ที่กำลังก่อสร้างตกแต่งและแล้วเสร็จนะคะ เพื่อให้ท่านได้มาท้าพิสูจน์ความแข็งแรงเย็นสบาย อิฐรุ่นใหม่นะคะ ประหยัดจริงคุ้มค่าน่าลงทุน การผลิตอิฐบล็อกนาโนขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะพ่นน้ำมันใส่ฝานะคะ ประกอบรอไว้เทคอนกรีตใส่ จะหล่อด้วยคอนกรีตระบบเปียกค่ะ เหมือนหล่อตอหม้อเสาเข็มเลยนะคะ มีความแข็งแกร่งแข็งแรงทนทานทำงานง่ายก่อง่ายก่อสะดวกนะคะ ต้นทุนต่อก้อนเพียง 20 บาท 1 ตารางเมตรใช้ 14 ก้อน เท่ากับคุณจะได้ผนัง ในราคาตารางเมตรละ 280 บาทเท่านั้นรับรองถูกที่สุดในประเทศไทย ท่านที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการหล่ออิฐได้สร้างบ้านนาโนเป็นนะคะ ติดต่อมาได้เลย 0814835889 ย้ำค่ะ 0814835889 เราเปิดบ้านให้ชมฟรีก่อนเลยนะคะ เพื่อตัดสินใจเรียนรู้กับเรานะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ มากมาย เรียนผลิตอิฐได้แม่พิมพ์กลับบ้านนะคะ เรียนสร้างบ้านนาโนได้แบบบ้านไปขออนุญาตก่อสร้าง โดยแบบบ้านนี้มีลายเซ็นสามัญวิศวกรโยธาขออนุญาตก่อสร้างบ้านได้ 100%ค่ะ และท่านที่เป็นวิศวกรสถาปนิกเจ้าของโครงการนะคะ ผู้รับเหมาใดๆ หากสนใจอยากออกแบบบ้านนาโนได้เองเราก็มีสอน พร้อมจัดจำหน่ายโปรแกรมออกแบบบ้านนาโนให้ท่านด้วยอีกเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้เรายังรวบรวมวัสดุนวัตกรรมอื่นๆต่างๆ อีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น EPS โฟม PU โฟม ไฟเบอร์ป้องอ้อยเหล็กนาโนทัชนะคะ สารเสริมดินอ่อน สตองซอย กาวทรายล้างและปูนหินอ่อนท่านที่สนใจเชิญมาเยี่ยมชมกันนะคะ สุพรรณบุรีมาเยี่ยมชมมาเที่ยวนะคะ แล้วก็มาดูบ้านนาโนได้ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ